สักวันหนึ่งฉันจะทำให้พวกแกต้องชดใช้แน่นอน ตอนนี้ฉันได้ใช้หนี้พวกแกไปทั้งหมดแล้ว ปัญหาทุกอย่างที่พวกแกสร้างให้ครอบครัวของพวกเรา ฉันจะคืนให้พวกแกอย่างสาสมแน่นอน ไอเด็กเวรนี่วอนซะแล้ว เพียงเพราะแกใช้หนี้ของพวกเราหมด อย่าคิดว่าจะทำกลางกับพวกฉันได้นะว้ยพอได้แล้ว อย่าทำอะไรที่ไม่จำเป็น แต่ว่าบอสครับเลิกสร้างความวุ่นวายในโรงพยาบาลได้แล้ว ปากกล้าดีนะเนี่ย ไอ้หนุ่มน้อย ฉันคือฮันจินซอฟแห่งเมียงดง นายมาลองพนันกับฉันไหม พนันความทะเยอทะยานอันแรงกล้าของนาย คิดเหรือว่ามันจะเป็นความจริงในโลกนี้ได้ ถ้าวันนี้เป็นแค่วันที่มืดมนสำหรับนาย ใช่แล้ว เอาเงินสด 3,000 ล้านวอนมาให้ฉันภายใน 5 ปี ถ้านายหาเงินจำนวนมากขนาดนั้นได้ภายใน 5 ปี ฉันจะยอมเป็นลิ่วล้อของแก แน่นอนว่าถ้านายมีปัญญานะ ไปกันเถอะ ครับบอส 5 ปี 3,000 ล้านวอน พี่คะ เราจะมีปัญญาหาเงินจำนวนมากขนาดนั้นได้อีกครั้งไหมนะ ถ้าเราทำได้ครั้งหนึ่งแล้ว เราต้องหามันได้อีก แต่ สำหรับคนที่ไม่พร้อมย่อมไม่มีวันเอื้อมคว้าหาโอกาสได้ เกมนั้นถูกเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่มีไว้สำหรับเล่น แต่นั่นไม่ใช่สำหรับเรา ตั้งแต่วันนั้นเราได้ทุ่มเทเวลาชีวิตเรา1 ปีเพื่ออนาคต เราได้เตรียมพร้อมทุกอย่างที่พอทำได้ในโลกจริงตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป อันตรายนะนั่น นี่ไม่ใช่เวลาที่เราจะมานอนนับเงินชดเชยเล่นๆในโรงพยาบาลซะหน่อย บ้าจริง ขับรถเร็วขนาดนั้นบนถนนหิมะเนี่ยนะ เอาละดูเหมือนทุกอย่างน่าจะพร้อมแล้ว พร้อมที่จะตะลุยเกมเพื่อหาเงิน ติดตั้งสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทุกส่วนไม่มีปัญหา การเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์ถูกป้องกันแล้ว เจ้าเครื่องนี้สามารถใช้เมื่อไหร่ก็ได้ครับ ส่วนความเสี่ยงด้านอื่นๆ ก็มีแจ้งอยู่ในสมุดคู่มือแล้วครับ เพราะงั้นช่วยอ่านหน่อยนะครับ ขอบคุณสำหรับงานหนักนี้ด้วยนะครับ ฮ่า นี่คือการเริ่มต้นใหม่งั้นสินะ นี่เป็นแคปซูลสำหรับเชื่อมต่อเกมระบบเสมือนจริงอันดับหนึ่งของโลก Royal Road เครื่องแบบนี้ราคาตั้ง 10 ล้านวอน เอาละทุกอย่างเป็นไปตามแผนของเรา ถึงเวลาเริ่มแล้ว นี่เป็นวิธีเริ่มต้นใช้เครื่องใช่ไหมหวะ สแกนหาจุดบกพร่องเสร็จสมบูรณ์ จดจำผู้ใช้เสร็จสมบูรณ์ การเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์เสร็จสมบูรณ์ ลีหุนยินดีต้อนรับ เยี่ยม คุณต้องการที่จะเชื่อมต่อกับ Royal Road ใช่หรือไม่ ตอนนี้ได้เวลาก้าวสู่การเดินทางแล้ว นี่คือ Royal Road